สวัสดีค่ะ สะสมบุญง่ายๆสไตล์ครูปิกนะคะ วันนี้เรามากราบนมัสการพระธาตุมหาชัย อยู่ที่บ้านปลาปาก อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนมนะคะ วันนี้มาสะสมบุญกันง่ายๆ มาสะสมบุญทีละเล็กละน้อยเป็นเสบียงไว้ในภายภาคหน้านะคะ ค่ะ เราไปทำบุญกันเลยค่ะ จังหวัดนครพนม พระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรณูผู้ไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง คุณผู้ชมคะ จังหวัดนครพนม นอกจากจะมีองค์พระธาตุพนม พระธาตุเรณูแล้ว ยังมี พระธาตุมหาชัย ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลมหาชัย อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม พระธาตุมหาชัย ถือเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันพุธ เชื่อกันว่าผู้ที่ไปนมัสการพระธาตุแห่งนี้ จะได้รับอานิสงส์ประสบชัยชนะในชีวิต เป็นปูชนียสถานที่สำคัญยิ่งแห่งหนึ่ง เพราะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุภายในพระอุโบสถ นอกจากพระประธานคือพระพุทธชัยสิทธิ์แล้ว ยังมีพระพุทธรูปปางห้ามญาติสลักจากไม้ต้นสะเดาหวานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถ แสดงพุทธประวัติซึ่งมีลวดลายศิลปกรรมที่งดงามมากในภาคอีสาน เทวดาประจำวันพุธประดิษฐานอยู่ทางทิศใต้ เชื่อว่าเป็นเทวดานักประสานสิบทิศ เชื่อกันว่าผู้ที่ไปนมัสการพระธาตุมหาชัย จะประสบแต่ชัยชนะในชีวิต จะเป็นนักประสานสิบทิศ โอภาปราศัยดี ค้าขายคล่อง พูดจามีคนเชื่อถือ การกราบไหว้ช่วยเสริมบารมี ค้าขายร่ำรวย และจะประสบชัยชนะในชีวิต วันนี้ได้มานมัสการพระธาตุมหาชัยนะคะ ที่ อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม สะสมบุญไว้ทีละเล็กละน้อยเป็นเสบียง ไว้ในภายภาคหน้านะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกด subscribe กดติดตามเพื่อที่เราจะได้ไปทำบุญด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นับเป็นโอกาสและเป็น วันที่